إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيارته من خلقه اللهم صل على محمد النبي وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى ذريته وأهل بيته وصحابته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله على آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องผู้มีเกียรติ ผู้ที่มาร่วมละหมาดจุมอะห์ทั้งหลาย หนึ่งในภารกิจของเราในฐานะเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ คือการทำหน้าที่ของการเป็นบ่าวผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทำหน้าที่ในการประกาศสัจธรรมบนหน้าแผ่นดินนี้ ท่านอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ชี้ แล้วก็ยกตัวอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนึ่งในภารกิจของท่านคือการเผยแพร่ประกาศความจริงบนหน้าแผ่นดินนี้ อัลลอฮ์ได้ชี้บอกว่าเป็นความเมตตาของอัลลอฮ์อย่างหนึ่งที่มอบบุคลิกอันงดงามให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในซูเราะห์อาลีอิมรอนฟะบิมาเราะห์มะติมินัลลอฮิลันตะละฮุม วะลากุนตะฟัซซันกะลีซัลกัลบ ลันฟัดดูมินฮาวลิก เนื่องด้วยเพราะเป็นความเมตตาของอัลลอฮ์ ทำให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงมีมารยาทมีความเมตตาต่อพวกเขาทั้งหลาย แต่ถ้าหากว่าเจ้าหมายถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย แสดงพฤติกรรมมีพฤติกรรมที่หยาบช้า มีใจที่แข็งกระด้าง ลังฟัดดูมินฮาวลิก แน่นอนเขาจะหนีออกจากท่านไปทั้งหมดเลย มาทบทวนชีวิตของเราทบทวนการกระทำของเราการกระทำคำพูดของเรา มีส่วนที่เป็นการกระทำที่หยาบกระด้าง ใจที่มันแข็งกระด้างบ้างหรือเปล่า ที่เป็นสาเหตุทำให้คนที่พร้อมที่จะรับศรัทธากลับหันหลังให้กับอัลอิสลามเพราะเนื่องด้วยเพราะการกระทำของเราหรือคำพูดของเรา มาทบทวนเหตุการณ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อครั้งที่ท่านนบีเนี่ยพิชิตมักกะห์เข้าสู่มักกะห์อย่างเป็นผู้ได้รับชัยชนะผู้ชนะเดินเข้ามาแล้ว ท่านนบีเดินเข้ามายังไงท่านนบีเข้ามาสู่เมืองมักกะห์ในสภาพที่ก้มหน้านอบน้อมต่อแผ่นดินนี้ นอบน้อมต่อชาวเมืองที่เขาได้รับชัยชนะแล้ว ผู้ศรัทธาที่เคารพรักณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การนิ่งการนอบน้อมของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแสดงถึงการถ่อมตนอย่างที่สุด ถึงขนาดว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ท่านนบีเข้าสู่มักกะฮ์แล้วเนี่ยท่านอบูบักรอัสซิดดีก มาหาท่าน พร้อมกับคนแก่คนหนึ่งก็คือคุณพ่อของท่านซึ่งมีอายุมากแล้ว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับอบูบักรว่า ทำไม พาเข้ามาทำไม ทำไมไม่บอกฉันจะเป็นคนที่ไปหาเขาเอง นี่คือมารยาทของผู้ที่ชนะ ทั้งที่คุณพ่อของอบูบักรยังไม่ใช่มุสลิม เป็นมุชริกีนผู้ปฏิเสธศรัทธาผู้ที่ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ แต่มารยาท ในการแสดงออก ความนอบน้อมของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉันยินดีไปหาเขาเอง ความเย่อหยิ่งความลำพองของเราในสถานะของเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่าเนี่ยจงขจัดไปจงนำแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย มาปฏิบัติอย่างสมบูรณ์แบบให้มากที่สุด มาเปรียบเทียบในงานดะวะห์ในการเชิญชวนในการประกาศสัจธรรมของเรา ในศาสนาเนี่ยผูกเรื่องของมารยาทไว้กับเรื่องของความศรัทธาและก็อะกีดะห์ มีหนังสือของอิบนุตัยมียะห์ ผูกเรื่องเกี่ยวกับอะกีดะห์กับเรื่องของการมีมารยาทดีไว้ในเล่มเดียวกันไว้ในหัวข้อหมวดหมู่เดียวกันเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น การแสดงออกหลักฐานในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยทั้งอัลกุรอานทั้งหะดีษเนี่ยได้แสดงออกเป็นประจักษ์ว่าตั้งแต่เริ่มต้นการดะวะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยดะวะห์ด้วยการให้ละทิ้งชิริก อย่างที่สองเนี่ยเรียกร้องสู่การทำความดีและการมีมารยาทที่ดี ไม่รอนะครับไม่รอบอกว่าต้องเป็นมุสลิมก่อนถึงจะบอกว่าให้มีมารยาทที่ดีให้ทำความดีไม่ใช่ เรียกร้องพร้อมๆกับเรียกร้องไปสู่การทิ้งชิริกคือการเรียกร้องสู่การมีมารยาทที่ดี ไม่ต้องรอไม่ต้องรอให้บอกว่ารอเป็นมุสลิมก่อนรอให้ศรัทธารอให้กล่าวกะลิมะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ถึงจะพูดบอกว่าให้พูดดีให้ทำความดีให้ปฏิบัติในสิ่งที่ดีไม่ต้องรอ การเรียกร้องสู่ความดีเป็นธรรมชาติของมนุษยชาติที่ทุกคนต่างแสวงหา การเรียกร้องสู่ความดีนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่เราจะเรียกร้องสู่อัลอิสลามได้โดยไม่ยาก เรียกร้องคนที่ไม่ใช่มุสลิมคนคนหนึ่งเนี่ยเรียกร้องว่ามาทำความดีด้วยกัน นี่แหละคือการเรียกร้องสู่อัลอิสลาม ไม่ใช่แค่เรียกร้องบอกว่าจงทิ้งเจวิตอย่างเดียวไม่ใช่ พร้อมๆกับการทิ้งเจวิตคือการเรียกร้องสู่การทำความดีการพูดถ้อยคำที่ดีปฏิบัติสิ่งที่ดี เมื่อครั้งหนึ่ง ตัวอย่างของเฮราคลิอุสที่พูดกับอบูซุฟยานอบูซุฟยานในขณะนั้นเป็นหัวหน้าของมุชริกิน หัวหน้าโจรหัวหน้าคนที่ ชั่วร้าย เราเรียกได้อย่างนั้น เขาถามกับอบูซุฟยานว่ามาซายะมุรุกุม ท่านนบี คนคนนั้นน่ะนบีที่มุฮัมมัดเนี่ย สั่งอะไรท่านพูดอะไรกับท่านบอกอะไรกับท่านบ้าง นะครับสังเกตสิ่งที่อบูซุฟยานบอกนะครับ ยะกูลอุบุดุลลอฮ์วะฮดะฮูวะลาตุชริกูบิฮิชัยอา วะตรุกูมายะกูลอาบาอุกุมวะยะมุรุนาบิศศอลาฮ์วัซซะกาฮ์วัศซิดกวัลอาฟาฟ วัศซิละห์ เขาสั่งฉันเนี่ยเขาบอกกับฉันว่า จงอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ อย่าได้ตั้งภาคีอย่าได้ชิริก เอาอย่างหนึ่งสิ่งใดมาเป็นชิริกไม่ได้อย่าทำชิริก จงละทิ้งในสิ่งที่บรรดาบัมพบุรุษของ พวกเจ้าเนี่ยได้พูดเอาไว้ และ เขาได้สั่งฉันได้เรียกร้องฉันเนี่ยให้ ไปละหมาด ให้มาสู่การละหมาด จ่ายซะกาต พูดความจริงมีสัจจะ ซื่อสัตย์ รักษาเกียรติของตัวเอง ให้อภัย และซิละสานสัมพันธ์กัน เป็นมารยาทพื้นฐานของการดำเนินชีวิตในสังคม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เรียกร้องพร้อมๆกับการเรียกร้องสู่การทิ้งชิริก ในวาระเดียวกัน จะเห็นว่าเราเรียกภารกิจของการเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงมารยาทในสังคมเนี่ยเป็นภารกิจที่เราจะเรียกร้องเป็นงานดะวะห์ที่เรียกสู่เตาฮีดและอัคลาก ไม่แยกจากกัน พึงทบทวนตัวเองบุคลิกภาพของเราที่จะทำหน้าที่ในฐานะของการเป็นมุสลิมที่ดี มุสลิมที่เป็นบ่าวของพระองค์ ทำหน้าที่รับใช้พระองค์จงมีมารยาทที่ดี พูดในสิ่งที่ดี และปฏิบัติในการงานที่เห็นว่าเป็นมารยาทที่ดีที่สุด มีอีกเหตุการณ์หนึ่งเช่นอับดุลลอฮ์อิบนุสลามเมื่อครั้งที่ท่านนบีมาถึงมะดีนะห์ใหม่ๆมาถึงมะดีนะห์ทุกคนเนี่ยต่างมาต้อนรับและก็อยากจะเห็นท่านหน้าตาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตัวเขาเองเนี่ยมองหน้าท่านนบีเห็นหน้าท่านนบีบอกว่าใบหน้าแบบนี้ไม่ใช่ใบหน้าของคนที่โกหกแน่ๆ มารยาทที่ดีแสดงออกได้ด้วยสีหน้า ใบหน้าของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแสดงถึงการมีมารยาทที่ดีใบหน้าแบบนี้ไม่ใช่คนโกหก แล้วก็ท่านอบูลลอฮ์อิบนุสลามเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าท่านนบีเนี่ยเรียกร้องอะไรบ้าง ยาอัยยูฮันนาส อัดอิมุตตะอามวะอับชุสสลามวะซิลลุลอัรฮามวะศ็อลลูบิลไลลวันนาสุนนิยาม ตัดคุลุลญันนะตบิสลาม โอ้มนุษย์ทั้งหลาย แรกเริ่มที่ท่านนบีเข้าสู่มะดีนะห์ท่านนบีเรียกร้องอะไร พวกเราทั้งหลายโอ้มนุษย์ทั้งหลาย จงเลี้ยงอาหารเถอะ แจกจ่ายอาหาร เป็นบุคลิกของประชาชาติอิสลามชอบเลี้ยงอาหาร ชอบให้อาหาร ชอบให้สลามอัฟชุสสลาม ไม่ใช่แค่ให้สลามท่านนบีใช้คำว่าเหมือนโปรยสลามเจอใครก็อัสสลามุอะลัยกุมอัสสลามุอะลัยกุม ให้โดยง่าย ไม่ต้องมาคิดดูว่ารู้จักหรือเปล่าท่านนบีสอนให้เราเนี่ยอัฟชุสสลาม วะซิลุลอัรฮาม สารสัมพันธ์ ไม่รู้จักเครือญาติ นานแล้วทิ้งไปนานแล้วทำความดีด้วยการไปเยี่ยมสารสัมพันธ์ทักทายยกหูโทรศัพท์ถามข่าวคราว เป็นความดีที่ท่านนบีเรียกร้อง และท่านนบีเรียกร้องให้ละหมาดยามค่ำคืนในขณะที่มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนอนหลับกันอยู่ ลุกขึ้นเถอะ และ พวกเจ้าทุกคนเนี่ยจะได้เข้าสู่สวรรค์ด้วยสภาพที่สลาม ปลอดภัยที่สุด เรียบง่ายที่สุดให้ง่ายที่สุด ท่านนบีพูดเรื่องแรกพบเนี่ยการดะวะห์กับชาวมะดีนะห์ ถึงแม้ว่าบางคนจะรับศรัทธาบางคนอาจจะไม่ได้รับศรัทธาเมื่อครั้งที่พบกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีเรียกร้องสู่การทำความดีเรียกร้องสู่การมีมารยาทที่ดี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่าฉันมีภารกิจนี้ภารกิจที่มาฟื้นฟูมารยาทของประชาชาติทั้งปวง อินนามาบุอิสตุลิอุตัมมิมะมะการิมัลอัคลาก แท้จริงฉันถูกบังเกิดถูกให้มาบนหน้าแผ่นดินนี้เนี่ย เพื่อที่จะทำให้อัคลากเนี่ยมันเต็มเปี่ยมมันสมบูรณ์ มันมีความงดงามอย่างเต็มที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงการมีมารยาทซึ่งมันเป็นการงานที่มีความสูงส่ง ด้วยคำกล่าวด้วยหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อักซารุมายุดคิลุนนาซิลญันนะห์ตักวัลลอฮ์วะฮุสนุลคุลุก ส่วนใหญ่ ของมนุษย์ที่เข้าสวรรค์ด้วยเงื่อนไขสองอย่างนี้ มนุษย์ส่วนใหญ่ที่ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเงื่อนไขสองอย่างนี้อันแรกคือความตักวาที่มีต่ออัลลอฮ์ ความตักวาที่เราสั่งใช้ในทุกๆละหมาดวันศุกร์อิตตักุลลอฮ์ เป็นหนึ่งในสาเหตุที่จะทำให้ได้เข้าสวรรค์ อย่างที่สองวะฮุสนุลคุลุก การมีมารยาทที่ดี ในอีกหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งบันทึกโดยอัตติรมิซีบอกว่าอักมัลุลมุมินีนอีมานันอัฮซุนุฮุมคุลุกอจะบอกว่าคนที่เป็นมุมินที่สมบูรณ์แบบเนี่ยเราจะบอกว่าเราเป็นมุมินที่มีความสมบูรณ์แบบเนี่ยบอกว่าจะต้องมีความสมบูรณ์ที่มารยาท มีความงดงามที่มารยาท อีกหะดีษหนึ่งบอกว่ามามินชัยอินอัสกอลุมินัลฟิลมีซานมินฮุสนิลคุลุก ไม่มีอะไรที่จะทำให้มันมีน้ำหนัก มันหนักมากๆบนตาชั่งหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ที่เราชั่งการงานเนี่ยที่จะมีน้ำหนักมากๆเนี่ยก็คือเรื่องของการมีมารยาทที่งดงาม จากอัมรอิบนุชูอัยบ รายงานจากบิดาของเขาจากปู่ของเขา ได้ยินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าพวกท่าน ต้องการไหมอยากจะรู้ไหมที่จะบอกท่านพวกท่าน ถึงบุคคลที่ฉันรักมากที่สุดในหมู่พวกท่านและเขามีตำแหน่งหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์เนี่ยอยู่ใกล้ชิดฉันมากที่สุด นะ สองอย่างนะคุณค่า ใจความหะดีษบอกว่าท่านนบีรักมากที่สุด ใครอยากเป็นคนที่รัก คนที่ท่านนบีรักเป็นที่รักของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจงฟังเงื่อนไขของท่านนบีนี้ เป็นที่รักของท่านนบีและเป็นคนที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันกิยามะห์มากที่สุด ท่านนบีพูดแบบเนี้ยอยากรู้ไหม 2-3 รอบทุกคนก็นิ่งเงียบไม่มีใครตอบ ต่อมาก็มีพวกเขาก็ตอบว่า นะอัมยารอซูลุลลอฮ์ครับท่านนบีท่านรอซูลุลลอฮ์ กอลอัฮซะนุกุมคุลุกอ แค่วรรคเดียวแค่ประโยคเดียวที่ท่านนบีบอกว่า จงมีมารยาทที่ดี ให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ยมีมารยาทที่ดีมีมารยาทที่งดงามเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักเราและจะอยู่ใกล้ชิด ในวันกิยามะห์มากที่สุด ในสุเราะตุนนิซาได้ผูกเรื่องของอะกีดะห์เรื่องของการทำหน้าที่ในการอิบาดะห์ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เรื่องของอะกีดะห์เรื่องของศรัทธา ความยึดมั่น หลักอะกีดะห์ของเราเนี่ยกับเรื่องของการมีมารยาท วะบุดุลลอฮ์วะลาตุชริกูบิฮิชัยอาวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะวะบิซิลกุรบะวัลยะตามะวัลมาซากีนวัลจาริซิลกุรบะวัลจาริลจุนุบوالصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا โดยความหมายว่าพวกเจ้าจงอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และอย่าชิริกต่ออัลลอฮ์ต่อพระองค์ด้วยการชิริกใดๆทั้งสิ้น และต่อบิดามารดาของพวกเจ้าจงทำความดีกับเขาจงมีมารยาทดีกับเขา จงมีมารยาทดีจงทำความดีกับเด็กกำพร้า ญาติใกล้ชิดคนที่ขัดสนเพื่อนบ้านคนที่อยู่ห่างไกลคนที่เดินทางและคนที่มือขวาของท่านครอบครอง คนที่เป็นลูกน้องคนที่เป็นทาส แท้จริงอัลลอฮ์ไม่ทรงชอบคนที่ยโสคนที่โอหัง เป็นการผูกเรื่องของการให้ตักวาให้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ไม่ ให้ทำชิริก และก็สั่งใช้ในเรื่องของการทำความดีความดีมารยาทที่ดีเราจะปฏิบัติต่อใครบ้างต่อพ่อแม่ของเรา ต่อเพื่อนบ้าน ต่อญาติที่ใกล้ชิด ต่อคนที่เราเห็นอยู่ต่อคนที่เดินทางทั้งหมดเนี่ยเรามีบทบาทต่อเขา สำรวจนะครับ อัลลอฮ์ทิ้งท้ายในอายะห์นี้บอกว่าอัลลอฮ์ไม่ชอบ อัลลอฮ์ไม่ชอบคนที่โอหังคนที่หยิ่งยโส ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ผูกเรื่องของการศรัทธาใครที่ศรัทธามันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรฟะลา ยุซิจาระฮูวะมันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรฟัลยุกริมฎอยฟะฮ์วะมันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรฟัลยะกุลค็อยรันเอาลิยัสมุต สามเรื่องใหญ่ๆที่ท่านนบีบอกติดๆกันใครที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ศรัทธาต่อวันกิยามะห์เชื่อว่ามีวันกิยามะห์มีการสอบสวนทำความดีแล้วก็จะมีการสอบสวนทำความชั่วและจะต้องได้รับการลงโทษใครที่เชื่อแบบนี้เนี่ยจงฟัง ท่านนบีเตือนว่าจงอย่าสร้างความเดือดร้อนแก่เพื่อนบ้าน ใครที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และก็วันกิยามะห์จงให้เกียรติกับแขกของพวกท่าน ใครที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และก็วันกิยามะห์ จงพูดดี พูดไม่ได้เจ้าจงเงียบเสีย บันทึกโดยอัลบุคอรีและก็มุสลิมเป็นมารยาทพื้นฐาน จะพูดจะทำอะไร ทบทวนตัวเอง ทบทวนว่าฉัน พูดออกไปฉันจะต้องรับการตอบแทนนะ ฉันจะพูดอะไร ก็จงทบทวนว่ามันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลเยามิลอาคิรใครที่ศรัทธาอัลลอฮ์ ถ้าใครไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ก็ไม่ต้องสนใจในหะดีษนี้ เพราะท่านนบีบอกว่าใครที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และก็วันกิยามะห์ จงทำแบบนี้ หมายความว่าใครที่ฝ่าฝืนไม่ยอมปฏิบัติตามจงทบทวนความศรัทธาของตัวเอง เราเนี่ยมีความบกพร่อง ท่านนบีเตือนไว้ด้วยถ้อยคำที่หนักผูกพันเรื่องของมารยาทการพูดไว้กับเรื่องของความศรัทธา ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานู กูอันฟุสกุมวะอะห์ลีกุมนารอวะกูดุฮันนาสุวัลฮิญาเราะตุอะลัยฮา มะลาอิกะ อะลัยฮามะลาอิกะตุนฆิลาซุนชิดาดุลลายัอซูนัลลอฮะมาอะมะเราะกุมวะยัฟอะลูนะมายุมะรูน บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมวะตะกับบะละมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد การมีมารยาทที่ดี จะต้องถูกแสดงออกด้วยการปฏิบัติ ความศรัทธาที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันจะถูกแสดงออก เนื่องด้วยการปฏิบัติ ศรัทธาในหัวใจแต่ไม่ได้สะท้อนออกมาด้วยการปฏิบัติจะถือว่า ไม่สมบูรณ์ในกระบวนการแสดงความศรัทธาที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หนึ่งในตัวอย่างที่เราจะต้องเข้าใจเรื่องของการมีมารยาทที่ดี ตัวอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แนะนำเรื่องของการเลือกคู่ครอง ท่านนบีแนะนำว่ามนุษย์ทั้งหมดเนี่ยจะถูกเลือกใน4ประการไม่ว่าทรัพย์สมบัติวงตระกูลการมีเกียรติยศชื่อเสียง แต่ท่านนบีแนะนำให้เลือกการมีศาสนา เงื่อนไขของการมีศาสนาอย่างหนึ่งก็คือการมีมารยาทที่ดี เลือกให้กับตัวเองเลือกให้กับลูก จะมาเป็นลูกเขยลูกสะใภ้ จงเลือกที่มารยาทเพราะมันคือส่วนหนึ่งของการมีศาสนา และให้เราเข้าใจใหม่ด้วยถ้าหากว่าการมีมารยาทเนี่ยมันจะแสดงออกเรื่องด้วยคำพูดอย่างเดียวก็ไม่ใช่ เราอาจจะมองบางคนเนี่ย เด็กคนนั้นพูดไพเราะเหลือเกิน พูดน่ารักเสียงอ่อนโยนอ่อนหวานมาก เขามีมารยาทแต่เสียอย่างเดียวไม่ละหมาด แบบนี้เนี่ยเราบอกว่า มีมารยาทไหมบอกว่าแบบนี้คือไม่มีมารยาทถึงแม้ว่าคำพูดของเขาจะงดงามจะดีจะไพเราะก็ตาม แบบนี้เราบอกว่าไม่มีมารยาทไม่มีมารยาทต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงสร้าง ถ้าสิ่งสูงสุดเขาไม่มีมารยาทและอย่าหวังนะครับว่าเขาจะมีมารยาทในบ้านต่อไป หนึ่งในเหตุการณ์ที่เราจะต้องทบทวนณตอนนี้พี่น้องของเรากำลังเจ็บปวด มารยาทของเราหนึ่งในมารยาทในฐานะของผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเปรียบเราเนี่ยเสมือนเรือนร่างเดียวกัน มารยาทในฐานะผู้ศรัทธาเนี่ยเราทำอะไรบ้าง อย่าพูดว่าเรามีมารยาทต่อพี่น้องของเราแม้กระทั่งว่าเราจะขอดุอาก็ไม่มีเลย พี่น้องของเราที่ซีเรียที่โรฮิงญาเรากำลังลำบากแค่ไหนกำลังเดือดร้อนแค่ไหนเราเนี่ยได้ดุอาให้ไหมหนึ่งในมารยาทของเราคือการทุ่มเทให้กับเขาเสียสละให้กับเขามีบริจาคที่ไหนมีเวทีไหนที่เราแสดงออกได้เพื่อพี่น้องของเราจงปฏิบัติเถิดนี่คือการแสดงถึงมารยาทของเราที่แสดงถึงความเป็นห่วงความรักต่อพี่น้องของเรา يا أيها الذين آمنوا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وارفع كيد الكائدين وارفع بعزتك راية الحق والدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين يا رب العالمين اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين في كل مكان يا رب العالمين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين اللهم انصر المجاهدين في سوريا وفي روهينجا وفي كل مكان يا رب يا رب العالمين اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين ونج المستضعفين من المؤمنين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.